ครับก็สวัสดีเพื่อนๆครับผม ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีเพื่อนๆพี่ๆชาว YouTube ทุกท่านครับ นี่เดี๋ยวเรามาดูครับว่าวันนี้เราทำอะไรกินกันนะพี่น้อง
ห้องครัวแม่งก็เปราะบางเหลือเกิน กูอยากจะทุบตะไคร้
นี่ครับ
มึงก็ไปทุบข้างล่างสิหำ
หลังจากฝึกงานมาแบบเหน็ดเหนื่อยครับรวมพลครับนานๆได้รวมพลกันทีครับ
เอาทุบแบบ
นี่ก็หลังจากแยกย้ายกันไปฝึกงานคนละที่
เอ้า ทำไมมันไม่กวาดห้อง
วันนี้ก็ได้กลับมา ทำกับข้าวกิน
อย่าถ่ายกางเกงในกูนะอย่านะ
จะถ่ายกางเกงในนะมึง
เดี๋ยวไอจะผ่านใหญ่ๆนี่ให้ดูเออผ่านดีกว่า
มันมีมีดอีกอันนึง
อันนี้ไม่ใช่มะนาวเลยนี่
ส้มนะ
อันนี้มะนาวมันใหญ่เกินไง
ไปเล่นไกลๆ
แล้วตลกไหมเอาใหม่ไหม
คัดไหมคัดเอาใหม่ไหม
โอ้ยให้ตายสิโรบิน
เออ
นี่ครับ ใส่สมุนไพรไปแล้ว โอ้โห สุดจัดเลยพี่น้อง หอมจัด หอมจัด ขนาดยังไม่ปรุงเนี่ย
เป็นไหม
นี่ครับ เคาะยังกระตรอง
ขอให้ดินมันหล่นขอให้ดินมันหล่น
เคาะยังกระกลองเตะเอ๋ พูดยังพูดไม่ถูกเลยพี่น้องเลย
ใส่อะไรวะ
ผู้ชมก็ตอนนี้ก็จะใส่หมูไปแล้วนะพี่น้อง
ไม่จะใส่เลย
เลยกูกินตอนเช้าเลยนะ
เหลือยังก็เหลือมึงกินไม่หมดหรอก
ใส่บิ๊กใส่บิ๊ก
ใส่ไปหมดเลย
มึงจะจงไว้ทำไม
ไอ้มะนาวนี่ใส่แต่ไอ้แกงนี่ใช่ไหม
ใส่
นี่มันมีสูตรนะเขาห้ามคนเยอะ
ไม่เกี่ยวช้อนฟองเอามันน้ำจะขุ่น
ใช่ไหม ไม่รู้ผมพูดมั่วผมก็ไม่รู้หรอก
เกลือนั้นแหละเลยเอาไว้ให้กรอบอันนั้นอ่ะ
เออเนี่ยไว้เอาไว้ของโปรดประโยชน์เยอะ
กระดูก
ตุนรอให้มันเปื่อยแล้วค่อยปรุง
ฮะ
กระดูกมันนะ
ไขมัน โอ้ห่วงสูตรครับไม่อยากให้ใครรู้หรอกไม่บอกหรอกว่าทำอะไร ต้มกระดูกหมู นี่ครับเปิดรอบแรกนะพี่น้องเอาฟองออกก่อน
ออกแล้วมึงจะถ่ายอะไรล่ะ
อ้าว โอ้ยเชฟห่วงของว่ะ โอ้เชฟนี้ไม่ได้เลยครับห่วงสูตรมากเลยนะ ไม่รู้ใส่อะไรต่ออะไรหรอก
พอยังนี่
อันนี้ก็ตำใหญ่เลยนะพี่น้อง
มาแล้ว
นี่ครับ FC จากสุรินทร์ครับมาหา
อันนี้เสร็จยัง จะได้ล้างไปไว้
เชฟครับ
ครับ
น้ำจิ้มนี้สูตรจากไหนครับ
เป็นบ้านครับ
มีอะไรก็ใส่ใช่ไหมครับ
ใช่มีอะไรก็ใส่
เดี๋ยวอร่อยเอง
ใส่ไปอร่อย กินเหล้าไปแล้วก็อร่อย
ถึงการปรุงแล้วพี่น้อง
กูปรุงแล้วมึงเพิ่งมาถ่ายนั่นนะ
<laughs> มาถ่ายไม่ทันไง เอาแบบเรียวๆเนาะ ไม่ต้องเอาสาระหรอกเอาแต่ ฮาฮาพอ
อะไร
สารเลว
ไม่มันแถมให้อันเนี้ยคือไอ้ซื้อมันประมาณ5 เหรียญแล้วมันแถมให้
อยากให้โทรศัพท์มันมีกลิ่นเหลือเกินนะ
ที่แบบมีซื้อ
ทุยกูเกลียดคำนี้มากทุกรายการทำไมต้องพูดอย่างนี้วะ
<laughs> โอ้ใช่ไหม